ข้าทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาทุกทุกท่านนะตอนนี้ผมก็ได้สติแล้วนะเพราะว่าองค์ราชามาช่วยนะพี่พี่แต่ว่าตอนนี้ยังช่วยไม่สำเร็จนะเราต้องมาแก้กันที่ ป่าห้างอีกรอบหนึ่งนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับก็ในวันนี้นะผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับอ่า องค์ราชานะพี่พี่นะก็นี่นะองค์ราชาก็อยู่ไม่ไกลจากผมนะ วันนี้ท่านจะมาช่วยเหลือผมตรงนี้ใช่ไหมท่าน
ใช่
คือมันยังแก้ไม่สำเร็จนะครับพี่พี เอฟ ซี ผมเนี่ยกลับไปเนี่ยก็เมื่อกี้เนี่ยรู้สึกเหมือนมีมีคนมาทับหัวนะองค์ราชาก็รีบอยู่ๆเนี่ยองค์ราชาเหมือนสื่อได้นะรีบเดินทางมานะครับแล้วก็องค์หญิงเนี่ยร้องห่มร้องไห้นะพี่ๆเหมือนแบบคิดว่าผมจะไม่รอดอะไรประมาณนี้นะครับพี่ๆแต่นี้ก็ดีขึ้นแล้วแล้วก็จะมาแก้บนแล้วก็มาขอขมาเจ้าที่เจ้าทางกันต่อบนห้างนะครับพี่ๆซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกันต่อนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะพี่ๆนะฝากเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมเนี่ยเดินทางไปเลยดีกว่านะครับพี่ๆครับก็ในวันนี้เรามากันแค่สองคนเอง พึ่งเพราะว่ามันต้องใช้นะแบบยังไงอะคนเป็นกับคนแกล้งเดียวนะคนอื่นเนี่ยเข้ามาในในพิธีไม่ได้ นะครับพี่ๆครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าครับไป เดินไปใกล้จะถึงแล้วครับท่าน แล้วก็น้องบาสเนี่ยเจอดีเยอะกว่าที่ผมเจออีกนะพี่ๆแต่ว่าผมเป็นคนโดนเล่นงานหนักไง เลยต้องมาแก้ ท่านห้างอยู่ทางนี้ครับ คือมันต้องมาแก้ใน สถานการณ์อย่างเดียวนะ พี่ๆก็นำอาวุธติดมือมาป้องกันตัวนิดนึง กันนะพี่ๆ
ตรงไหน
นู่นครับท่าน เนี่ยเดินลงไปนี่เลยครับ ทางนี้ครับ แล้วก็ เดินทางนี้ครับท่าน นี่ครับท่าน เนี่ย โอ้นี่เลยครับ เฮ้ย ท่าน ห้างนี้เลยครับ ไม่รู้ว่านี้ใช่ต้น ท่าน
อย่าไปสนใจ
อันนี้ใช่ต้นตะเคียนไหมครับท่าน มีเลือดอะไรไม่รู้อ่ะพี่ๆผมทำผิดต้นเปล่าวะ
ตอนที่เจ้ามาทำ เจ้าได้ขอยัง
ผมขอขมาแล้วครับ อันนี้เราต้องขึ้นห้างไหมท่าน มาหอนด้วย ผมว่าเราขึ้นก่อน ขออนุญาตขึ้นห้างนะพี่ๆเพื่อความปลอดภัย ของพวกผมนะ อันนี้ยังไงต่อดีครับท่าน ขออนุญาตถามท่านก่อนนะจะว่าจะเอายังไงดีพี่ๆคือตอนนี้ท่านองค์ราชาจะลงไปขอขมาเจ้าที่ก่อนนะเห็นเขาว่าผมนะ ขอขมาให้ผมที่ผมทำอะไรไม่ดีให้ผมรอบนข้างบนอย่าลงเด็ดขาด ตอนนี้ แค่แค่เนี่ยใกล้เลยยีใกล้นะครับ ใกล้เลยยี คือเตือนสติตัวเองนะพี่พี่ ต้องใจเย็นนะ ต้องรอดู อะไรวะ องค์ราชาก็มาช่วยเราเท่าน่าจะเท่าที่แกช่วยไหวนะพี่พี่ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมและองค์ราชาด้วย นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ เนท่าเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับท่าน
ใช่
อันนี้รออะไรครับพิธีเสร็จยังครับ
ยัง เจ้าเจอของดีแต่แล้ว
ผมเจอของดีเขาแล้วเหรอ
ใช่
แล้วนี่ต้องรออะไรครับท่าน
ที่ยังไม่เสร็จ
ตอนนี้พิธียังไม่เสร็จนะพี่พี่ คือตอนนี้รอพิธีเสร็จใช่ไหมท่าน
ใช่
ต้องปิดไฟไหมครับ
ไม่ต้อง โอเค เดี๋ยวมันก็ออกมาแล้ว
อะไรนะท่าน
เดี๋ยวมันจะออกมาแล้ว
คือตอนนี้เดี๋ยวมันก็ออกมาแล้วนะพี่พี่
มันอยู่แถวนี้แหละ
อะไรนะท่าน
มันอยู่แถวนี้แหละ มันจ้องเราอยู่
คือตอนนี้มันจ้องเราอยู่นะพี่พี่ เฮ้ย ท่านทำพิธีเสร็จ มาแรงเลย
ไม่ต้องกลัวมันขึ้นมาไม่ได้
เฮ้ย ท่าน โผล่เมื่อกี้แล้ว
ไม่ใช่น้องเจ้านะ
เบิร์ด องค์ราชาช่วยผมด้วย
ท่าน
องค์ราชาช่วยผมด้วย
เจ้ามาทำอะไร
ผมโดนเสือสมิงทำร้ายท่าน
และเจ้าจะมาทำพวกมนุษย์ทำไม
ผมโดนเสือสมิงทำร้ายท่านองค์ราชาช่วยผมด้วย ท่าน
เจ้ากินคนมากี่คนแล้ว
ท่าน ช่วยผมด้วย เบิร์ด ลงมาช่วยกูหน่อย กูโดนเสือสมิงทำร้าย
เจ้าจะมาทำพวกมนุษย์ทำไม ตอนเจ้ามีชีวิต
ท่าน องค์ราชาผมบอกให้ลงมาช่วยผมไง
ตอนเจ้ามีชีวิตเจ้าไปฆ่าพวกสัตว์ป่าทำไม เจ้าจะเล่นของทำไม สุดท้ายของเข้าตัวตัวเอง
เฮ้ย พี่พี่ หายไปเลย
เบิร์ด ช่วยกูด้วย เบิร์ด ช่วยกูด้วย เบิร์ด ลงมา
ท่าน
กูพวกมึงไม่ลง โดนกูแน่
ท่าน
เบิร์ด
ยังไง
เจ้าเต็มตัวรับกรรมได้เลย
เบิร์ด
พี่ ท่านมันจะขึ้นห้าง ท่าน
มันขึ้นไม่ได้
ท่านช่วยผมด้วย
เอามีดฟันมันเลย
ไป กูฟันมึงนะ
เจ้าจะกินคนอีกไหม
เบิร์ด มึงจำกูไม่ได้เหรอ
ไป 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 มึงไป
เจ้าไปที่ของเจ้าเถอะ
ลงมาช่วยกูเดี๋ยวนี้
มันไปไหนแล้วท่าน มันไปไหนแล้ว ท่าน โหมาหอนไม่หยุด ผมว่าผมขอปิดไฟก่อนได้ไหมท่าน
ได้
พี่พี่เสียงตอนนี้ เราจะไงดีท่าน อันนี้ท่านจะไงต่อดีครับ
องค์ราชาจะไปปราบมัน
องค์ราชาลงไปคุยกับมันได้ไหม ลงไปช่วยแก้มอนให้มันแก้ของอย่างเงี้ย เดี๋ยวอือ มาป่าหอนไม่หยุด
เจ้าออกมา เจ้าอยากเป็นมนุษย์อีกไหม
ท่าน
ลงมาคุยกันดีๆ
ถ้าเจ้าอยากเป็นมนุษย์ เจ้าก็มาคุยดีๆ
ท่านน่ะลงมา มีอะไร ลงมาคุยกัน อย่าอยู่ เหนือหัวกันเลย ลงมา
ท่านใจเย็นนะคิดดีๆก่อน ท่าน
เจ้ารออยู่ข้างบนนี่แหละ
ท่านไหวใช่ไหม
มันทำอะไรองค์ราชาไม่ได้หรอก
ท่าน
ท่าน องค์ราชาลงแล้วพี่พี่
เจ้าอยากเป็นคนอีกไหม
ท่านคงช่วยข้าไม่ได้หรอก
ทำไมจะช่วยไม่ได้
ของอะ เข้าตัวข้าไปหมดแล้ว
ของ มีเข้าก็ต้องมีออก องค์ราชา จะทำให้ เจ้าอยากเป็นมนุษย์อีกไหม
ข้าได้เป็นมนุษย์ ข้าจะเอาของมาให้ท่าน ข้ายังไม่รู้เลย ว่าลูกเมียข้าเป็นยังไง
ก็
เจ้าก็ต้องตอบคำถาม มาก่อน
ข้าว่าท่านกลับไปเถอะ เพราะมันใกล้ถึงเวลาข้าแล้ว
มันยังแก้ได้ ถ้าเจ้าอยากเป็นมนุษย์ต่อ เจ้าก็ต้องเลิกกินมนุษย์ให้หมด
ข้าจะมี
เจ้าสัญญาได้ไหม
ข้าสัญญาแต่ข้า มีเวลาถึงแปลงกายเป็นคน แค่ถึงเที่ยงคืน หลังจากนั้น ข้าจะกลายเป็นเสือ ที่ข้าเคยเล่นวิชาอาคม มา ท่านกลับไปเถอะ
เขามาแก้ของให้ข้า ที่ท่านเล่นของใส่ข้า ข้าอยู่ไม่ได้ ถอนของให้ข้าก่อน
เจ้าก็ถอนของให้ก่อน ไม่
เจ้าก็ลงมา
ไม่เอา
งั้น เจ้าก็อยู่แบบนั้นไป
องค์ราชา
ถึงเวลาการตายของเอง เองก็รู้ <laughs>
ลงมาเลย
ใจ ใจจะลุกดิ
ลงมาเลยเจ้าเอ้ย
เฮ้ยท่าน ขึ้นมาก่อนท่าน เฮ้ยเฮ้ยท่าน มันอยู่หลังต้นไม้นั่น
เจ้าถ้าอยาก ถ้าเจ้าอยากเป็นมนุษย์ เจ้าก็ลงมาก่อน
ท่านขึ้นมาก่อนเร็ว องค์ราชา จะจะรู้เรื่องเนาะ เดี๋ยวมันรีบเพียง มันไปแล้ว มันไปแล้วท่าน พี เอฟ ซี มันไปแล้ว ขึ้นมาก่อนท่าน เดี๋ยวรอรอ
ออกไปเถิด
คือเขาแบบคุยดีกับองค์ราชามาก เอาไงดีต่อครับท่าน
เดี๋ยวองค์ราชาจะไปสั่งสอนมัน
ฮะ
เจ้ารออยู่ข้างบนนี่แหละ
ได้ครับท่าน เอาให้ดีนะท่าน
ท่าน ท่านกลับไปเถิด
มันไล่เราท่าน
มันไม่ได้หวังดีจะให้เรากลับ
ท่านอย่ามาเสียเวลากับข้าเลย
ถ้าเจ้าลงห้างมันจะกินเจ้า
ท่านลงไปเถิด ท่านกลับไปเถิด
ถ้าเจ้าไม่ถอนของ ให้ลูกข้า เจ้าก็ต้องโดน เจ้าจะถอนของไหม เจ้าจะถอนของให้ลูกข้าไหม
ถอนถอนถอน แต่ท่านต้องกินน้ำมันนั้น
เจ้าจะถอนของไหม
ถอน ปล่อย
ถอนของก่อน
ปล่อย
ถอนของก่อน
ปล่อย
เจ้าจะถอนของไหม
งั้นข้าก็ไม่ถอน ถ้าเจ้าไม่ปล่อย
เจ้าจะถอนของไหม
บอกว่าให้ปล่อย ไม่ปล่อยข้าข้าก็ไม่ถอนให้
ถ้าเจ้าไม่ถอนของ เจ้าก็ต้องตาย
ข้ายอมตายดีกว่า
ถ้าเจ้า ไม่คิดว่า เจ้าอยากไม่อยากเจอลูกหน้าเมียเจ้าอีก เจ้าก็ต้องตาย
ข้าเคยเจอมาแล้ว
เบอร์เออพี่พี่เนี่ย ชี้น้องลอง
เจ้าจะถอนของให้ไหม ถ้าเจ้าถอนของ ข้าจะทำทำกรรมให้เอง กรรมเองที่เองก่อไว้ องค์ราชาจะทำให้ ถอนของไหม
เหมือนใจพี่อยากโล
ข้าทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เบอร์นะ เบอร์เนี่ย เฮ้ยมันไหว้องค์ราชาเลย มึงไปนั่งสมาธิตรงนู้นไป รี ไปทำบุญ ท่านตอนนี้พิธีเสร็จยังครับ
แล้วเจ้าเป็นอะไรเองไหม
ไม่เป็นไรแล้วครับผมรู้สึกโล่งแล้วท่าน
เหลือแต่ เจ้าสมิงแล้ว องค์ราชาต้องแก้ของให้มัน แต่แก้ตอนนี้ไม่ทัน ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว
อันนี้เราเอาไงดีครับท่าน
ต้องรีบกลับ
ต้องรีบกลับแล้วใช่ไหมท่าน
ใช่
คือตอนนี้ผมและองค์ราชาเนี่ย เราเนี่ยต้องรีบกลับแล้วนะพี่ๆถ้า
ถ้ามันเป็นสมิง
ถ้าอยู่จะ
เจ้าจะโดนกิน
คือตอนนี้เราต้องรีบกลับใช่ไหมครับท่าน
ใช่
โอเคครับ เราไปตอนไหนดีท่านไปยัง
ไป
คือตอนนี้พิธีของผมและองค์ราชาก็ เสร็จแล้วนะพี่ๆเดี๋ยวไงก็ขออนุญาตเดินทางลง พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมและองค์ราชาก็เดินมาถึงหน้าป่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ กันแล้วนะครับตอนนี้องค์ราชาก็แก้ของให้ผมเนี่ยสำเร็จแล้วผมก็รู้สึกโล่ง มาแล้วนะพี่ๆนะไม่รู้ว่า เป็นเพราะที่มันเนี่ยขายถอนของให้ผมด้วยหรือเปล่า แล้วองค์ไอเสือสมิงเนี่ยไม่กล้าอะไรกับองค์ราชาเลยนะ พี่ๆคือเหมือนมันกลัวนะพี่ๆนะเหมือนแบบมันน่าจะรู้ว่าคนละชั้นอะไรแบบนี้นะครับพี่ๆเหมือนมันกลัวเลยนะมันไม่กล้าแม้จะแบบต่อสู้นะองค์ราชาเนี่ยเอาเคี้ยนไม้เนี่ยเคี้ยนมัน คือแบบมันไม่ไม่อะไรกับองค์ราชาเลยนะครับพี่ๆโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่ๆ เอฟ ซี ครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมและองค์ราชาด้วยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี เดี๋ยวไงเนี่ยเราก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับองค์ราชา จะให้อวยพร เอฟ ซี นะครับ องค์ราชา
เออขอให้พวกเจ้ารวยๆกันทุกคน มีเงินมีทอง
สาธุครับพี่ๆ